เฮ้ย guys สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเอง XD อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์แรกของช่องผมเลยนะครับ นั่นก็คือ anime last stand ใน map Roblox นะครับผม Roblox ใน map anime last stand ดิพูดผิด วันนี้ผมจะมาทำการสุ่ม reroll ให้กับกิลกาเมสนะผมซึ่งผมไปเตรียมมาไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งที่ผมก็ไปที่ summon นะผม แล้วก็ผมเตรียมมาไว้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าเม็ดซึ่งไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ วันนี้ไม่มีอันนั้นด้วยนะ โชคคูณ4อ่ะ no no โชคคูณ4รวยแล้วครับ 2,000 กว่า ความใจดีของเกมแม่งไม่มีเลย ผมปิดเสียงเกมไว้นะครับเพราะว่าไม่รู้จะฟังความเจ็บปวดไปเพราะอะไร เพลงมันติดลิขสิทธิ์ด้วย no have โอ้โห ก้อนแรก 88 โลก็เกลือแล้ว ถ้าใครไม่มี reroll ก็อย่ามาสุ่มเล่นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับ ก็ 2,000 reroll นะครับผมสำหรับกิลกาเมสซึ่งหมดไปแล้ว 88 ไม่ออกนะครับผม ไม่มีซักทอง ไม่ใช่ดิ ต้องบอกลุงเนี่ยครับ ลุงสักอันหนึ่งยังไม่ออกนะครับ อ่ะ ลุยต่อไปครับผม จะหมดเป็นร้อยละร้อยกว่า188 reroll นะ ยังไม่ออกสักลุงเลยนะผม โอ้พวกลุงแบบ limited อะไม่ออกเลยเหรอ เกินไป วันนี้ไม่มีคูณสี่นะครับทำใจครับ โอ้ถ้าเกิดบ้านผมมีเสียงนกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะผมอัดตอนเย็นนะครับแล้วนกมันน่าจะเข้ารัง แล้วผมจะหมดไป200แล้ว มันยังไม่ออกสีรุ้งให้ผมแม้แต่อันเดียว มันก็เกินไปเกม อย่างน้อยต่อให้ไม่มีคูณสี่อย่างน้อยก็แบบ200การันตีรุ้งสักอันอย่างเงี้ยแบบ 2,000 การันตีกิจสักตัวก็ยังดี ความใจดีของเกมมีไหม 0.003% น้อยเกินนะผม ไม่รู้จะออกไหม โอ้โหเดี๋ยวนะผมเอาจริงดิ กูหมดไป288แล้วนะโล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 ไม่เอาจริงดิ เอ้ย เป็นไปได้ไง อะไรเนี่ยครับผม ดูดิ คุณดู reroll ของผมที่หมดไป จะ300แล้ว มาเถอะ สักอันให้แบบชื่นใจ ชื่นใจหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลกาย มาแล้วผม อันแรกก็เป็นเงินออกรอบหนึ่งแล้วอะหมดไปประมาณ200กว่าแล้วผม เอาจริงๆคือเกลือเกลือจัดๆเลยครับ เกลือมากเลย โอ้ มันอะไรเนี่ย ไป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 ต่อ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 เอ้ยอ่ะเงิน2รอบละ ถามจริง รวยแล้วเนี่ย พอเรามาสุ่มตัวเงินไม่ใช่ออกนะไอ้เงินกระเป๋าเงินเนี่ย สุ่มตัวเงินแล้วไม่ได้ Overlord เนี้ย ของดี เฮ้ย เกมดีนี้ 0.03 มีอยู่จริงหรือเปล่า ไปต่อครับ หา เงิน3รอบแล้ว แม่ง หัวทองก็เหมาะกับเงินเหรอ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม คือไม่คิดจะออกอย่างอื่นแล้ว อ่ะ ไป โอ้ ไหลเป็นน้ำ ไม่ออกเลยนะครับ มันเกินไปนะเกมเนี่ยผมว่าเกินไปครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะออกยากนะ กิดเกิดเนี่ย ในดีผมมีอยู่3ตัวเอง น้อยมากครับ เอาจริงผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้ไม่นานเลย มันจะมีน้อยก็ไม่แปลกแล้ว เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเรทมันออกยากพอสมควร หรือว่ามันหมดช่วงคูณ4ก็ไม่รู้นะครับ หา เงิน4รอบติด โอ้ my god กลาย ผมรู้สึกว่ากิลกาเมสนี่ให้เงินใช่ไหม ผมรู้แล้ว ผมว่าผมจะไปโพสต์ในกลุ่มว่ากิลกาเมสเป็นตัวให้เงินนะครับ เป็นตัวให้เงินที่ดีมาก ควรสุ่มหากระเป๋าติดตัวนะครับ โอ้โห 4รอบติด ดูเนี่ย จะหมด 1,100 แล้วเนี่ย 1,000 กว่าแล้วเนี่ย จะ 1,600 แล้วเนี่ย ไม่ถึงดิ หมดไป600ดิ 600 กว่า 600 กว่ากับเงิน4รอบ ใช่ โอเวอร์ลอดรอบที่5ลุงออก5รอบนะ ผมหมดไปประมาณ500กว่า เอ้ย 600 กว่า ในโอเวอร์ลอดที่จริงควรหยุดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไป แต่นี่คือคอนเทนต์นะ เพราะฉะนั้นก็ไปให้สุดครับ หยุดที่กิจนะครับ กิจเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้น ถ้าไม่กิจก็ไปเรื่อยๆครับ จนรีโหลหมดเลยนะครับ เราจะมาดูด้วยกันว่าเรทมันอัพได้ไหม เอ้ย ก็ไม่ได้ไกลนะครับ อวตารนะครับ แต่ don't care ครับ เรากริดอย่างเดียวครับ นี่คือคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปว่า 2,000 รีโลเนี่ยมันจะได้ไหมครับ กิจสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ที่ผมสุ่มไปคือได้กระเป๋ามา4รอบ แล้วก็ได้ Overlord 1รอบ แล้วก็ได้ อวตาร1รอบ เท่ากับว่าออกไป6รุ้งนะครับผม ก็หมดไปประมาณเกือบ700 รีโลได้6รุ้ง จริงๆแย่ครับ แย่มากครับ แย่โคตรเลยแหละ ออกก็ไม่ตรงสาย ที่จริงก็ควรหยุดตั้งแต่ Overlord หรือไม่ก็อวตารนะครับ ซึ่งจริงๆออฟเก่าของผมก็ Overlord และที่จริงก่อนหน้านี้ผมไปเล่นแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็กระเป๋ารอบที่6มาอีกแล้ว สภาพ กระเป๋า6รอบแล้ว คือแบบรวยแล้วแบบกิลกาเมสนี่คือออกเดินทาง ทั่วโลกแล้ว คือก่อนหน้านี้ผมก็ไปรีโลมารอบหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ลึกมาก ผมก็รีจาก Overlord รอบแรกที่จริงผมบิน Overlord แล้วก็รีได้ Overlord แล้วก็ใช่ครับ กระเป๋ารอบที่7ก็พูดไม่จบแล้ววันนี้กระเป๋าออก7รอบแล้ว ถามจริง โอเค ต่อครับผม กระเป๋า7รอบ อวตาร1รอบ Overlord 1รอบนะครับผม ลุยต่อไปครับ เกลือจัด เกรดมีอยู่จริงไหม ในเกมนี้ ผู้พัฒนาเขาใส่มาไหม เฮ้ย ผู้พัฒนา ก็ผู้พัฒนาบังเอิญเข้ามาเห็นคลิปนี้ผมแล้วอย่าลืมรอบหน้าใจดีเพิ่มให้ผมกริดสัก2ตัวนะแบบผมสุ่มปุ๊บได้กริดอย่างเงี้ยล็อกให้ผมหน่อยแบบล็อกไอดีให้ผมอย่างเงี้ย เกินไป อ่ะต่อ ลุยครับผมดูดิ จะหมดไป 1,100 ละกิจแม้แต่ตัวเดียวไม่เห็นเงานะผม 1,000 รีโรกิจไม่เห็นแม้แต่เงา แล้วก็ชิกิกามิ1รอบนะผมจำไม่ได้แล้วว่าออกอะไรมาบ้างนะกระเป๋า7แล้วก็ กิชิกามิ1อวตาร1 Overlord 1นะครับผมรวมกันแล้วก็เป็น10รอบนะครับแล้วก็ Overlord รอบที่2เป็น11รอบแล้วนะครับ หมดไปประมาณ 1,000 รีโร ได้ลุ้งประมาณ11รอบ Overlord เอาออก2รอบนะครับจะหมดไปอย่างเยอะนะครับโคตรเกลียเลยบอกตรงเกลียแบบเกลียเจ็ด ใช่ชิกิกามิรอบที่2คือแบบกรีดแบบให้ดีใจหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ my god guy เกมดี 0.3 ไม่มีอยู่จริงโอ้ไม่ใช่ดิ 0.03 กูโถ อะไรเดียอ่ะเงินรอบที่8กูถามจริงเงิน8รอบโอ้ my god guy ท้อครับแต่เราก็ต้องไปต่อครับ ผมจะลองดูว่าเลท 0.03 เนี่ยมันออกยากไหมอยากรู้ว่า 2,000 รีโลมันออกไหมครับ อ่ะ หมดไปแล้วนะผม 1,000 กว่า ต่อครับ มันได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้แต่เงินกับเงินเนี่ยแต่อันนั้นไม่ค่อยออกก็ดีอยู่นะไอ อันนั้นอะไอชีไอ ออชีอิงอะไม่ออกเลยครับไม่ผ่านหูผ่านตามาเลย เป็นอะไรที่แปลกมากนะปกตินี่คือเวลาผมสุ่มนี่โผล่มาตลอดนะ ออชีอิงเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะ ใช่อวตารรอบที่2นะครับ Overlord 2รอบอวตาร2รอบก็ไม่ได้แย่ครับ ไปต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาจริงๆคุณผู้ชมถ้าที่จริงได้ Overlord หรือว่าอวตารก็หยุดได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหากิจขนาดนั้นถ้าได้กิจก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนขนาดนั้นถ้าคุณไม่มีแบบรีโรเรียนะแต่นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับมันเป็นแค่คอนเทนต์นะครับก็ผมก็ทำให้ดูนะครับ ว่ารีโลกับเกมเนี้ยหากิจ 2,000 รีโลแม่งอยู่ไหมก็ดูด้วยกันนะครับปัจจุบันแม่งก็ยังไม่ออกนะครับหมดไป 1,700 แล้วเนี่ย โอ้ my god กาย จะ1,600แล้ว ออกยากนะ ออกยากนะ ถ้าไม่มีคูณ4นี่ผมมองว่าอันนั้นก็ยากเหมือนกันนะ แค่รุ้งธรรมดาทั่วไปอย่าง ออชิอิงก็ยังไม่ออกให้ผมเลยนะครับ ไม่โผล่มาเลยนะครับ เฮ้ย ออกยากจริงนะเนี่ย แค่แบบกิจมันอันหนึ่งเนี่ยไม่ให้กันไม่ได้เลยเหรอ ถามจริง ผมสุ่มไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย จะ1,600แล้วเนี่ย ดูดิ 1,600แล้วที่จริงมัน1,600แล้ว เพราะว่ามันมี 2,800 กับ 88 นะครับผม ซึ่ง เกลียเจียด ผ่านมา9นาที ผมนั่งกดอย่างเงี้ย9นาที บ้าไปแล้ว ผมอะบ้าไปแล้วครับผม ที่จริงควรทำก็อดดี้ก่อนนะ แล้วค่อยมาหาก็ได้ท่านนิสัยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ฟังไว้ครับ นี่คือคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำและอยากจะรู้เรทมันด้วยครับว่า 2,000 มันจะออกไหม แต่ตอนนี้คือ 1,500 แล้วนะครับ ไม่เห็นแม้แต่เงาแล้ว ไม่เห็นแม้แต่เงากิจเลยคือ 1,500 รีโลเอาไม่อยู่นะครับ หากิจตัวหนึ่งเนี่ย หรือว่ามันอยู่ที่ดวงก็ไม่รู้นะครับ ดวงผมแม่งเกลียแต่ไหนแต่ไร เฮ้ย เอาจริงดี โอ้ เหลือ400ละ อะ ชิกิกามิ เดธโน้ต โอ้โห ไม่ออกเลย เกลียจัด เหลือ300กว่าแล้วครับ โอ้โห อะ มีอะไรมาอีกไหม ไม่ออกเลย เอาค้าง จู่ก็ค้าง สงสัยกดรัวเกินไป โอ้โห เกมดี เหลือ200รีโหลดแล้ว ผู้ชมดู ใช่เงินรอบที่9นะครับคุณผู้ชม เงินออก9รอบ 2,000 รีโหล ถามจริงกันรอบที่10มาดิ ถุงเงินขอรอบดิ ให้มันเป็นบุญตาหน่อย ว่าเกี่ยวกับแมสเขาไม่เอาบัฟอื่นแล้วเขาใช้แต่บัฟเงิน ออกรอบที่10ให้เป็นบุญตาหน่อย เร็ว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  <laughs> ที่จริงโอเคแต่ผมก็จบแล้วนะ มันไม่ออกจริงเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ย 1,900แล้วเนี่ย ดูมันทำ เกมดีจริง โอ้ เหลือ100 กว่าโลละ ถามจริง วันนี้ผมไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยกิจเนี่ย ดูจากสภาพแบบนี้แล้วไม่น่าได้แล้วเนี่ย มันเหลือ100 กว่าโลไม่ได้ครับเราต้องมีความหวัง แรงศรัทธาจะทำให้เราได้เชื่อผมเลย ออกโลสุดท้าย ออกโลสุดท้าย โอเวอร์โหลด ที่จริงควรเบรกนะครับแต่ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็ไปให้มันสุดทางนะครับผมเดี๋ยวค่อยหามาใหม่แล้วก็ค่อยสุ่มนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้กิจนอนไม่หลับเชื่อผม โอเวอร์โหลด2 รอบติด วิ มาว่ะ แบบนี้กรีดปะ รอบหน้ากดชิป เหลือ40 อันแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหล โอ้10 โล โอ้โอ้โห โอ้โหหมดจากโอเวอร์โหลดกลายเป็น สแตททู เกลือ โอเคผมก็พิสูจน์ให้คุณผู้ชมไปแล้วนะว่า 0.03 กริดถ้าไม่มีคูณ4แล้วก็ 2,000 รีโลแม่งเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่จริงๆ ก็ตามนี้ครับก็อย่าไปสุ่มเล่นนะครับเอาอวตารหรือไม่ก็โอเวอร์โหลดก็เล่นได้แล้วนะครับสำหรับกิลกาเมสนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ทดลองให้คุณผู้ชมดูไปแล้ว ก็เอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> กูอยากตาย